แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง
มี
ได้เข้าครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลุกมา รวมรักษาสามัคคีไทยไกลปางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไล
มี
เข้าเลือดไม้มุ่งพดุงไกลไกล สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไทย น้ำวิไลคือ ว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจรักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครยังมีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินรวม สถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระในแดนสยามที่พ่อแม่สุยโมได้พยายาม ปราบเสียงน้ำให้ ที่นาสชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ใจลอยลำอย่างก็สัตว์คงเพียงได้ชื่นใจ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากพระสารีบุตรคนดี เราเราทั้งหลายเพื่อและเนื้อชาติที่ไกล มิให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองปองสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น ว่าละวันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามนิวายผู้มุ่งหมายเชิดชัยชโย
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาฟังคำทำนายของคนที่เกิดในราศี
กัน
จากไพ่
ทาโร่ค่ะ
ค่ะ เป็นคำทำนายของวันที่หนึ่ง
ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ก่อนอื่นคนที่เกิดในราศี
กัน
ก็อธิษฐานขอให้ได้ไพ่ที่ดีๆนะคะ ไพ่ทั้งสิบใบของคนที่เกิดราศีกันเปิดออกมาแล้วมีดังนี้ค่ะ Wheel of Fortune The Tower The Hierophant Page of Swords สี่ดาบ The Emperor The Empress ห้าดาบ หกถ้วย และ Justice ค่ะ มาฟังคำทำนายกันค่ะ สถานการณ์ในตอนนี้ของคุณบอกถึงว่ามีโชคชะตามีการเปลี่ยนแปลง คุณต้องเตรียมตัวให้ดี อาจจะมีเรื่องที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดฝัน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีและไม่ดีก็ได้เช่นกันค่ะ เหตุการณ์ในตอนนี้ของคุณ คุณมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน มีการทะเลาะเบาะแว้ง ไม่ลงรอยกัน คุณต้องเตรียมใจให้ดี อาจมีเรื่องไม่คาดฝัน ได้รับข่าวสารที่ไม่ทันได้เตรียมใจ หรือมีเรื่องบาดหมางใหญ่โตกับคนรอบตัวค่ะ เป้าหมายในใจของคุณ คุณอยากที่จะมีความรู้ มีการรวมเป็นหนึ่ง อยากที่จะเป็นตัวแทนของคนที่มีความรู้ เป็นตัวแทนของการรวมกันเป็นครอบครัว หรืออาจจะหมายถึงว่าคุณอยากที่จะเป็นที่พึ่งพาของคนอื่นๆค่ะ พื้นฐานของคุณ คุณมีสัญชาตญาณในการตัดสินใจ คุณเชื่อมั่นในตัวเอง คุณอดทน อดทนไว้ เพื่อที่จะชนะอุปสรรคต่างๆไปได้ค่ะ อดีตที่เพิ่งผ่านมาคุณมีการพักผ่อนนิ่งเฉย คุณถูกกดดันจากรอบตัวจนไม่อาจตัดสินใจอะไรได้ค่ะ เหตุการณ์ในอนาคตที่คุณอาจจะได้เผชิญ คุณอาจจะมีอำนาจชอบสั่งไม่ยอมใคร หรือคุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องยอมทำตามผู้ใหญ่ ถูกบังคับจากคนที่มีอำนาจมากกว่า หรือยังหมายถึงว่าคุณมีความมั่นคงได้อีกด้วยค่ะ ความสามารถของคุณ คุณมีความสามารถในการสร้างความอุดมสมบูรณ์ คุณมีความเป็นแม่ คุณมีความสุข มีความสบาย มีเงินทอง ถ้าเป็นหญิงอาจหมายถึงว่าคุณมีโอกาสตั้งครรภ์ได้ด้วยค่ะ เพื่อนหรือคนรักของคุณจะมีส่วนที่ทำให้คุณมีปัญหาต่างๆถาโถมเข้ามา การไม่ลงรอยกันกับคนรอบตัว รวมไปถึงการสูญเสียบางสิ่งบางอย่างค่ะ คุณอาจจะมีคนมาเยี่ยม คุณมีความสงบสุข คุณอาจจะได้รับเซอร์ไพรส์จากคนอื่น มีการมาหาแบบไม่ทันตั้งตัวได้รับของฝากค่ะ ไพ่สรุปของคุณไพ่ Justice บอกถึงว่าคุณมีการตัดสินใจ มีการสร้างความเท่าเทียม คุณตัดสินใจที่จะก่อให้เกิดความเท่าเทียม คุณจะได้รับความยุติธรรม หรือหมายถึงว่าคุณอาจจะเจอเรื่องราวที่เกี่ยวกฎหมายก็ได้เช่นกันค่ะ ก็จบคำทำนายของคนที่เกิดราศีกันย์ลงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป ราศีตุลค่ะ สวัสดีค่ะ
แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศแค่แดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลบมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกลบางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไหล เขาเลือดไม้มงพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรื่องงามสถาปนาสยามให้เทิด ท่านชโย เราเราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยาม ที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียงน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ด้อย จนย่อยยับ อย่างก็กลับคงคืนได้ชื่อนา ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากข้าสันหมดคนดี เราเราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มีให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น ว่าละมันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชื่อชัยชโย